โอ้นาคอสเอามาทำไม แม่งเนี่ยคิดดูสภาพทำไมอือไปเผาอะไรนักด่า อืออือ อัตติกันเลย
เฮ้ย
<laughs> แดงแจ๋สี่คนเลย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับ
คนชนไก่ หนึ่งห้าวันนี้ผมจะมาเล่นเฮ้ยไม่มีได้ไงวะเอามี
อ๋อรู้แล้วว่าพี่เอ็กพิมพ์
มันชื่อว่าอะไรอ่ะ อิตาโดริเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะไหวกับผมหรือเปล่าไหวก็แย่ไหวก็แย่
ไหม กูกูเห็นทีมกูแต่ละตัวแล้วกูบอกเลยกรี๊ดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพต้าเอาน้ำอะไร
ห้ามเอาเหรอ
อะไร
พี่พี่ไม่ได้สั่งแบนซะหน่อย
ไม่มีห้ามเออไม่ได้สั่งแบนเนี่ยกูบอกเลยกรี๊ดไอ้เหี้ยแต่ละตัวกูรวบเสร็จพี่ยูเป่าก่อนอะ
โอเคโอเค โอ้ ยดูดิแม่งแต่ละตัวเทพมันจะไปไหวได้ไงวะผมต้องโอ้นาคอสเอามาทำไม
กูบอกเลยกรี๊ดไอ้เหี้ย
ผมเอาสุดตั้งแต่เริ่มนะ
ต้องถ่ายปกคลิปเปล่าพี่ย่า
ไม่ใช่ โอ้ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายกูไม่ถ่ายกูคนนึงอ่ะไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่าย อย่าอ้างเยอะแค่นั้นสงสัยอยากกูโดนกลางอาณาเขต
อะไรอ่ะ จะได้กลางหรอ กลางกลางปิ่งไก่ห้าดาวเดี๋ยวนะ
อืม
กลางอาณาเขตไปดิเปิดเลยแค่นั้นแหละอะไร ตีลงป่ะครับ ตีลงป่ะครับมือ
ไอ้เหี้ยโดนเตะกัน
โอ้ย skill สามสองลูก
เอ็มอะไรอ่ะน้องไม่เชียร์กับน้อ
ไหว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 
ตีม
ง
ไม่ทันเลยพี่ไม่เห็น ฟาร์มทุกคนฟาร์มทุกคนขอบคุณได้ขอบคุณไว้เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเดิน
โกยอะไรได้กอบโกยไป
อย่าเดินเป็นกลุ่มอย่าเดินเป็นกลุ่ม
กอบโกยไป กอบโกยไปสามหมื่นห้า
เจอกันหน่อยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวรู้กันวันนี้ต้องมีคนเสียน้ำตา
เอาโฮม
โอ้ แม่ง
ตูโฮม
เอาตือหือ
เห็นเตะพื้นแตกเลย
อยู่ในนี้หรือเปล่าฮาไอเอ็ก
ระเวงระเวงโอ้โหไอเอ็กด้วย
ไอเอ็กดูดิดูดิแม่งพอเอากูไม่ลงก็เริ่มเอาบ้านกูแล้วอะ
ไม่รู้
เปิดอันตีก่อนเลย
อันติทำไมวะ
กูเปิดอันตีก่อนเลยเฮ้ยเหนื่อยเนี่ยมันเริ่มไม่หนุกแล้วเนี่ยมันแม่งดันบ้านกู
อะไร
แม่งเนี่ยคิดดูสภาพทำไมอือไปเผาอะไรนักด่า กลางเขต
โอ้แม่งไกลยังวะ
ไม่ผมไม่ต่าง
อ๋อ
หนีไปไหนอะเฮ้ยหนีไปไหน
สวยเบกสวยพี่ชายชิวชิว
ผมไปจับคนอื่นเฮ้ยมายุ่งผม
ไอ้โย
ไม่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 เดี๋ยวผมเล่นกับนุกก็ได้อะปั้ง แน
ผมอะ
่
อะไร
ร้องอะไรอ่ะเอ้ย
กูเหนื่อยเนี่ย
พี่เขาก็เล่นปกติ โคตรจิต
อะไรเนี่ย
ก็กดหนึ่งจะกดสองก็ไม่ทันละ
โอ้ย
โอ้คุณหนีไม่ทัน
ไม่จะเตะคลิปจะเตะคลิป
ไม่ว่าวะโอ้ยพี่ยูบังยู
บังยูบังยูโดนเตะบังยูโดนเตะ
โอ้ยเหี้ยดันมาโดน เหี้ย
อะไรพี่อะไรพี่ อะไรพี่
ขอบคุณ
ขอละกันขอละกัน สักทีตัวเนี้ยไม่เอาบ้านไม่หยุดเลยแต่ไอตัวที่หยุดพี่อ่ะมันอยู่ไหนวะไอตัวนั้นอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวรู้กัน อุ้ยอะไรอะเกาะอะไรอ่ะเฮ้ย
น้องดึงมาดี
เดี๋ยวมาเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ไหนอ้าวืดอะน้อง
ปั๊ม
โอ้
อ้า
ปั๊ม
โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยเกาะหรือหรืออีกร่างหนึ่งวะไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยแรงอยู่แรงอยู่
ไอ้ ความหวังหมู่บ้าน
ได้อยู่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 แรงอยู่
ได้เวลาที่ผมจะเพิ่มเลเวลเราจะต้อง ulti บ่อยขึ้นโดนใครก็ขออภัยเพราะรอบนี้ผมจะสแปมละ
เฮ้ยทำไมมันเป็นอมตะวะ
อืมเอามาตัดหลังใช้ ulti หนึ่งจุดห้าวิกันกันไอ้พวกออกก่อนสะท้อน อะไรอะ
เฮ้ยพี่ชายเล็ก
อะไรอะอะอะไรอะ
โอ้ โอ้มันไกลขนาดไหนไหมเนี่ยกูโดนได้ไงวะเนี่ย
อะไรอะ
ทำไมเนี่ย
มันไม่สามารถสู้ได้หรอกน้องมันคำสาปคนละระดับกันน้องเอ้ยแม่งโจโกะอะพวกเองอะจะมาสู้กับซูคุนะคำสาประดับดึกดำบรรพ์อะตั้งแต่ยังเป็นไส้กรอกอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคำสาประดับอะไรไม่รู้หมอลำมั้งเนี่ย เออ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยสามสิบคิวแล้วร้อยคิวมันทำได้จริงนะ
เออ
สามสิบแล้วนะ
ขอ
ให้ได้ก่อนร้อยคิวอ่ะ
เออ
เจ็บกี่โมงก่อน
ค้าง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 
กูไม่สน โอ้ โอ้ยเหี้ย โอ้กูโดนโอ้
ผม ผมไม่สน ผมไม่สน
โอ้ยกูโดนเหลี่ยมตายเฮ้ยโอ้
เดินอิตาเดริเกียนขอไปเตะตัวหลังแทน
สวยสวยเรียก กลัวมีเกี่ยวค้างดูตรง
ต้ม
โอ้โอ้สวยพี่เอกสวยสวยพี่ชายสวยสวยสวยมาดีอยู่แรก
สี่สี่โคตรนานอืออือ
นับหนึ่ง
อัตติกันเลย
เฮ้ย
<laughs> แดงแจ๋สี่คนเลย อัตติอีกรอบเว้ยเผื่อมีคนดักแถวนี้เนาะนิสัยเขาก็ชอบเป็นอย่างนี้อยู่แล้วด้วยไง อือ
อุ้ยอุ้ยโอ้
อันติขออนุญาตอันตินะครับโดนใครขออภัยนะไม่รู้ว่าแอร์นี้มันจะมีใครไม่มีใครนะบอกแล้วถ้ามันยิ่งแค่บ้านยิ่งกันง่ายตอนเนี้ย พวกคุณจะเข้าบ้านผมยังไงก่อน <laughs> ใครว่าไอ้ตัวเนี้ยกูเห็นหลายรอบแล้วนี่นะครับที่เรามี skill ในการหลบ skill ไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยเรางอม โอ้โหโอ้โห เฮ้ยหยุดสแปมดิปั๊ม เฮ้ยบ้านจะแตกบ้านจะแตกเฮ้ย น้องใจไอ้น้องใจเย็น ไอ้น้องใจเย็น หลายรอบแล้วไอ้ตัวเนี้ยโดนกูที
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
โดนกูที
กูไปแล้ว
อยู่ทำเชี่ยแต่ spam skill นักหนาโอ้บ้านแตกเลยร่างแตกอีกกู
สวยบุญ
โอ้ ไปหนึ่งละ
สะบัดไปแล้วเราตา
โอ้โห
เฮ้ยบ้านจะแตก
โอ้ยไอ้เหี้ยถึงได้ไงวะ สวยสวยสวย
แม่งเหลือบ้านป้อมเดียวแล้ว เออ
อุ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยโดนปาด
ใครหนึ่ง
โดนเตะ
เตะถึงได้ไงอ่ะเอ้ย
โดนเตะโดนเตะ
แต่ว่าไปสกอร์เราก็สวยดีเหมือนกันนะ
เหนื่อยแล้วทุกคนเลย
ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
จริงจริง
แม่งเทพไม่ไหวว่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
เข้าใจยังว่า
<laughs> พี่ย่าต้องตีให้ได้อีกห้าสิบเอ็ดตัวพี่ย่า
ถ้าพี่ยังเคลียร์เพลงไม่ได้พี่ก็จิบหาย
แล้วก็แบบ ตั้งตั้งปกคลิปเลยอะไรนะยูจิร้อยคิว
อุ้ยชิบหายชิบหาย
เออยูจิ
ทุกหน่วยทุกหน่วยทุกหน่วยคำดาวทุก
ยูจิร้อยคิวอะ
<laughs> พอลูกวีตายแม่งทุกหน่วยเลยเนาะพอ
หน่วย
หน่วยครับ
พอหัวใจ
ทุกหน่วย
นะ
หัวใจหลักตายนี่คือสั่น
ทุกหน่วยทุกหน่วยทุกหน่วย
นั่นแหละหัวใจทีมคุณอะผมจะบอกให้เลย
ปกป้องปกป้องบ้านเรา
ลมหายใจเลยอะ ลมหายใจเลยอะพวกคุณอะ
อุ้ย
ออกซิเจนเลยอะ
ไหวอยู่ไม่ต้องมีเพลงขนาดนั้นหรอกพวกเราก็อยู่
เอาอยู่
รู้จักมาไรเดอร์แบบที่เป็นสีไหมไม่ต้องมีสีแดงแล้วก็อยู่ได้ไหม
เออนั่นแหละมาร์คไรเดอร์ตัวแรกไปแล้วน่ะ มาร์คไรเดอร์ตัวที่สอง
ไปอีกตัว
บ้านแตกนะบ้านแตกนะ
เฮ้ยไหวอยู่มันคำนวณอยู่
ขี่มันตีแรงจังวะ นั่นทำไมวับเร็วจังวะน่ะ
ก็ก็กลัวอ้ายกูโดน
โกโก้กลัว โกโก้กลัว
เห็นไหม
โกโก้กลัว
มึงเป็นไรได้ไงวะ
มันควรเป็นการดวลกันระหว่างเทพมนุษย์นะเว้ยไม่ใช่เทพเทพกับ creep ตอนเนี้ย แม่งศึกคนชน creep คนกูไม่เจอเลยตอนเนี้ยกูเจอแต่ creep อะ
เออเหมือนพี่แบบ
เนี่ย
โอ้
สู้กัน
โห
เหมือนพี่แบบสู้กับนายพรานพรางตัวเก่งจัดอะ
ยำแม่งไปทีนึง หายหมดเลยอะ
เจอแต่ลูกหน่วยคีป
ยังยังไม่ทันออกจากพุ่มเลยระแวงจัดอะเขาเดินมาแล้วเขา skill ขวาดพุ่มเลยอะ
รออะไรอะแต่ละคนโดยเฉพาะอันนั้นอะอาคอสอะตามเหนื่อยสุดแล้วโอ้มาแล้วคลิปโอ้พระผู้เป็นเจ้า
ผู้เป็นเจ้ามีปุ่มกดยอมแพ้นะคะฝั่งเทพอ่ะ
โอ้ไม่ยอมครับเทพไม่เคยยอม
เออ
สายุเขาฆ่าเราไปห้าสิบหกตัวแล้วสายุอะไรมากดยอมแพ้
เขา
ห้า
โทษทีนะ
อาจจะไม่ไหวกับคีฟ
สิบเจ็ดแล้ว
โทษ
โอ
ไง
ทีนะ
ตีตีไม่เข้าเลยเหรอ
้
ไม่เข้าตราบใดที่เพิ่งใช้ skill ไปถ้าเพิ่งใช้ skill ไปอ่ะไม่เข้า หนึ่งจุดห้าวิแน่เพราะมันอมตะไม่นั้นนะโดนก่อสะท้อนตายเองไปนานแล้วน้อง
โอ้ my god
ไอ้บุญอย่าไอ้บุญไอ้เด็กเหี้ย อย่านะไอ้บุญไอ้บุญ
น้องบุ
ไอ้บุญสิบสิบสิบห้านี้เงียบเลยนะสิบห้านี้เงียบเลยนะ
ญสองร้อยสิบเองน้อง
เออช่วยด้วยการฝากกัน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 
ไอ้อันนี้คือใช้อำนาจข่มขู่นะเนี่ย
เออ
ไม่ได้นะพี่ย่า
ฝากกันด้วยเฮีย
ไม่ได้ครู
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
ยื้อไว้ยื้อไว้
เยอะอยู่เฮีย
ยื้อไว้ยื้อไว้ย้ายกลับ
ยื้อไว
เฮ้้ย
เอ็มยื้อไว้เอ็มเอ็มยื้อไว้เอ็ม
ย้ายกลับย้ายกลับ
ฟันหัวไว้เอ็มมันหัวไว้เอ็มมันหัวไว้
ไม่กลับไม่กลับอยู่
ยื้อไว้
โอ
ก่อน
เฮ้ย
้ ยกูโดน
วางแล้ววางแล้ว
บ้านกูโดน
ตีตี
สวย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 
ไอ้เหี้ย แพ้เพราะคลิปอีกแล้วกูเมื่อกี้กูน่าจะพุ่งเข้าไปตีบ้านแม่งเลยว่ะแต่เราไม่อยากเหลี่ยมนะ
หกสิบคิวแล้วยังไงครับ
โอ้โหคิวแพ้โอ้อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไหวไหมเนี่ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โอ้โอ้โดนโถมคอมเมนต์คอมเมนต์รันแล้วอย่างเงี้ย
คอมเมนต์เริ่มรันแล้วแม่งเอาแต่ป้อมว่ะไอ้พวกมนุษย์
คอมเมนต์รัน ทำไม ไม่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 
เหนื่อยรอบหน้านะรอบหน้าอย่ามาร้องว่าว่า skill กว้างไปนะกูใช้ ulti เคลียร์ creep เลยอะ
โอ้ลุงลุงลุงไม่มีร้องไม่มีร้องลุงอ่ะร้องอย่างเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ยลุงร้องแล้วเนี่ยลุงร้องอย่างเดียวร้องอะไรเนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะครับก็แพ้ไปเราอาจจะแพ้ไงแต่เราคิวนำเยอะจัดเลยอะ
ไม่ไม่แพ้คือแพ้เว้ยคำพูดใครไม่รู้แพ้แพ้คือแพ้
ก็แพ้แล้วอ่ะพี่ก็แพ้ก็คือแพ้
คำพูดใครไม่รู้แพ้คือแพ้เว้ย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าผมจะมาแก้ไขบกพร่องไอ้ตรงคลิปตรงนี้ให้ พวกคุณยืนรอในบ่อเลย